สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมกับผม Navadety นะครับ Navadet Y ไม่ใช่ Navadet วันนี้ก็ได้ทำตามสัญญาสักทีหนึ่งเนาะ ก็จะมาทำการ รีวิวแล้วกัน ไม่อยากใช้คำว่า preview แล้ว เพราะว่าใช้มาระยะเวลาหนึ่งก็คือ น้องกระเป๋า นะครับ Hermès Garden Party นะครับผมในไซส์ 36 ตอนแรกต้องขอเล่าก่อนเลยว่าทำไมถึง Garden Party เนาะ จริงๆอ่ะ Garden Party อ่ะเป็นกระเป๋าที่ผมมาคิดว่ามันเป็นกระเป๋าที่หน้าตาน่าเกลียด เอาจริงๆสมัยก่อนนะ คิดว่าเป็นกระเป๋าที่หน้าตาน่าเกลียด คือมันดู อะไรก็ไม่รู้เว้ย มันดูแก่ มันดู เป็นทรงอะไรก็ไม่รู้งงๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าสมัยก่อนเราก็จะเป็นเด็กๆแล้วอาจจะแบบ อันนี้ส่วนตัวนะ ก็จะชอบโลโก้ ชอบความแบบ สายโซ่หรืออะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ย พอเราเริ่มโตขึ้นโตขึ้นใช่ปะบังเอิญบังเอิญไปเจอรูปใน IG รูปหนึ่ง เป็นคุณผู้ชายใช้ Garden Party ก็คือรูปนี้นะครับ อ่ะ ก็พอเห็นรูปนั้นปุ๊บก็แบบ เฮ้ย จริง ๆ มันก็ดูดีนะ แล้วก็ รู้สึกว่า เออ พอเราโตขึ้นนะอย่างที่บอกเราเริ่มมีแบบจิวเวลรี่อะไรไม่รู้เต็มตัวไปหมดเลยอะไรเงี้ย ถ้าเราใช้กระเป๋าที่มันเป็นโลโก้อีกอะผมว่ามันก็จะดูแบบ งงไปหมดอะไรเงี้ย อันนี้คือความชอบส่วนตัวขอบอกไว้ก่อน ก็เลยมีโอกาสได้ไปลองที่ช็อปที่ Embassy เนาะ ก็จริงๆ ตอนที่ไปลองอ่ะ ก็ตั้งใจว่าจะซื้อแต่ว่า ด้วยความจำส่วนตัวรู้สึกว่า Garden Party อ่ะเป็นรุ่นกระเป๋าที่มีคนปล่อยมือสองอ่ะค่อนข้างเยอะ อ่ะทีเนี้ยวันที่ไปลองที่ช็อปเนี่ยบังเอิญบังเอิญเขามีสีดำพอดี เขาก็เลยหยิบออกมาให้ดู ซึ่งราคาที่ช็อปตอนเดือนมีนาคมอ่ะ141,000 บาท ในไซส์ 36 เนาะจริงๆอ่ะ Garden Party มันจะมีเป็นไซส์เล็กด้วย ไม่แน่น่าจะไซส์อะไรนะ 30 มั้งเออ ซึ่ง น่าจะประมาณ120,000แต่ว่าไซส์ใหญ่อ่ะ141,000 บาท แล้วก็ ครั้งแรกอ่ะที่เขาเปิดกล่องมาแล้วได้จับกระเป๋า Hermes ในครั้งแรกในชีวิต ก็รู้สึกว่าเฮ้ย มัน scream quality จริงๆ เพราะว่า เดี๋ยวนี้กระเป๋าอะทุกแบรนด์เลยอะมันราคาสูงมาก คือก่อนหน้านั้นนะจริงๆอะอยากได้ tote ที่ใช้ง่ายๆด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย ไปดู Bottega Veneta รุ่นใหม่ที่มันเป็นแบบ Akro tote อะ ก็8-9หมื่นละแล้วก็ยี่ห้ออื่นๆ ก็แบบเนี่ยราคาแตะแตะแสนไปหมดอะไรอย่างเงี้ย พอมาเห็น Hermes ซึ่งเวลาจับอะ feeling มันต่างกันเยอะมากกับแบรนด์อื่นๆ อันนี้ต้อง ส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งนะ เออ แต่ว่าดีไซน์เขาอาจจะดูconservative กับบ้านอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะ141,000 บาท มันก็ justify the price นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คิดว่าจะซื้อเป็นของขวัญวันเกิดตัวเอง เออ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเคยจำได้ว่ามีร้านหนึ่งเคยถ่าย IG ผ่านอย่างเงี้ยชื่อร้าน Lux Queen นะครับ เมื่อก่อนเขาอยู่ Crystal Park อะคือผมชอบเล่นโยคะที่ Crystal ใช่ปะก็เห็นบ่อย ตอนนี้เขาปิดที่ Crystal ไปเปิดอยู่ที่ Westgate มั้งเขาลงเนี่ยใบเนี้ย บอกว่าสภาพดีราคา 60,000 บาทตอนนั้นน่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ของที่ช็อปมันก็ไม่น่าจะหนีเราไปไหนอะเอาจริงๆ เพราะว่า รู้สึกว่าสีดำมันเป็นสีที่เอา Hermès อะ สีเข้มอะไม่ได้หายากขนาดนั้น แต่สีแบบพิเศษอะไรเงี้ยอาจจะหายากหน่อยใช่ปะ ก็เลยบอกพี่เขาว่าเฮ้ยเอาไว้ก่อน เดี๋ยวขอคิดดูก่อนอะไรเงี้ย แล้ววันเสาร์อาทิตย์ก็ยอมขับรถจากบ้านซึ่งอยู่ลาดพร้าวเนี่ยไปเวสเกตเพื่อไปร้าน Lux Queen หรือว่า Lux Queen เนี่ย เพื่อไปดูน้องใบนี้เนาะก็พาคุณแม่ไปด้วยคือตอนแรกแม่ก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเปิดรูปให้ดูมันดูแก่จังอะไรเงี้ย แต่ว่าพอไปเห็นน้องของจริงแล้วอะรู้สึกว่า เออ ราคามันอะ60,000 บาท ซึ่งเทียบกับ retail price อะ141,000 บาทอะ มันก็ sorry 140,100มั้งเออ มันก็รู้สึกว่า ถูกไปต้อง80,000อะเอาอันนี้ก็ได้เพราะว่าสภาพน้องอะดีมากเลย ก็เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆนะครับ อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วว่ากระเป๋า Hermes อะไม่ใช่กระเป๋าที่สร้างมาให้มันพังเว้ย มันคือกระเป๋าที่สร้างมาให้ใช้งานจริง ๆ ราคาทุกอย่าง justify คุณภาพเอาใหม่ คุณภาพ justify ราคา ราคา justify คุณภาพทุกอย่างไปในทำนองเดียวกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือเชียร์เชียร์เต็มที่ตัวนี้นะครับเป็น Garden Party สีดำในไซส์ 36 เนาะ ก็ข้างนอกเนี่ยจะเป็นหนังที่ชื่อว่าหนังเนกอนด้านะครับ ก็จะเป็นหนังพิเศษที่ใช้กับรุ่น Garden Party แค่รุ่นเดียวเนาะ ก็จะมี vein เข้าใจว่าตรงเนี้ยถ้าส่องกับแสงที่มันเป็นริ้วๆอันเนี้ยน่าจะเป็นเส้นเลือดของวัวนะครับ เท่าที่เข้าใจ เป็น vein vein แปลว่าเส้นเลือดดำเออ แล้วก็จะมีอะไหล่เล็กๆแค่ตรงเนี้ยเขียนว่า Hermès Paris หรือว่า Hermès Paris นะครับ ซึ่งกระเป๋าเก่ามากนะ เพราะว่าตัวเนี้ยสแตม Q อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่สแตมแบรนด์นะครับ Hermès Paris ตัวเนี้ยสแตม Q ใน Square ซึ่งลองไป search ดูในข้อมูลอ่ะ มันคือกระเป๋าปี 2013 ซึ่งปัจจุบันอ่ะ 2020 ผ่านไป 7 ปี แต่อันนี้คือสภาพน้องน้องกระเป๋า คือเนื่องจากว่าเคยจับของใหม่ก็สามารถเปรียบเทียบได้คร่าวๆก็คือ กระเป๋าอาจจะมีนิ่มลงบ้าง ซึ่งในเว็บไซต์ของ Hermes เนี่ยก็อาจจะอธิบาย character ของกระเป๋าอะกับหนัง แต่ละชนิดไว้อย่างชัดเจนเนาะก็คือตามนั้นเลย ตอนแรกก็จะมีความ bounce มีความเด้งใช้ไปก็จะมีความแบบ softening ลงไป ซึ่งโอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ กระเป๋าเนี่ยจะมีซิปแค่ข้างในช่องเดียวเป็นซิป closure ข้างในนะครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่ใช้งานจริงเนาะของทุกอย่างยังอยู่ครบครันนะครับ แล้วก็ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัว closure เนี่ยก็จะเป็น snap closure คือเป็นกระดุมตรงกลางตรงนี้ ปึ๊บก็สามารถปิดกระเป๋าได้นะครับ ส่วน shape ของกระเป๋าเนี่ยสามารถใช้ได้2แบบ จะ ขยาย เพื่อให้ใส่ของจุก็ได้ หรือว่าถ้าอยากได้ทรงที่มันอาจจะดู dressy ขึ้นมา ก็จะสามารถปิดกระดุมไปก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนก้นของกระเป๋าก็ ใช้ไปนานๆก็อาจจะมีห้อยลงเมื่อเทียบกับของใหม่ แต่ว่ามันก็เป็นแบบ wear and tear ปกติ ซึ่งมันเกิดขึ้นแน่นอน ทีเนี้ยสิ่งที่รู้สึกว่าพิเศษก็คือหนังเนกอนด้าเนี่ยเป็นหนังที่ทนมาก เท่าที่อ่านข้อมูลมาเนี่ย เข้าใจว่ามันสามารถทนน้ำได้ถึง 2-3 ชั่วโมง เฉพาะตัวหนังนะ แต่ว่าก็ไม่แนะนำอยู่ดี ให้เอาไปถือตากฝน เพราะว่าข้างในมันก็ยังเป็นผ้าอยู่ดีเนาะ แล้วก็ หนังเนกอนด้าเนี่ยต้องขอโน้ตไว้ก่อนว่ามันก็จะมีความหนักในระดับหนึ่ง ซึ่งจริงๆไซส์ 36 เนี่ยที่ราคามือสองมันค่อนข้าง drop ลงมา อาจจะเป็นเพราะว่า น้ำหนักของมันส่วนหนึ่งแล้วก็ยุคสมัยเนาะยุคนี้ เขาก็ไม่ค่อยใช้กระเป๋าใบใหญ่กันเท่าไหร่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะ มันก็เลยอาจจะราคามือสองตกลง ตอนนี้เห็นโคมีเฮียวก็มีนะ 7-8 หมื่นอะไรเงี้ย สภาพถ้าโอเคก็ แล้วอยากได้อยู่แล้วอะก็ลองไปดูรู้สึกว่าก็คุ้มอยู่เหมือนกัน นอกจากว่าจะอยาก ได้ record ในช็อปแต่ว่ากระเป๋าเขาไม่ได้ไปนับตัว Kelly Birkin ให้อยู่ดีอะไรเงี้ย ทีนี้ อะไหล่ต่างๆก็ข้างในนะครับ ก็จะมีเป็นกระดุมเขียนว่า Hermes Paris อีก2ที่ ตรงนี้ด้วย ซึ่งสิ่งที่ผมทึ่งที่สุดของกระเป๋า Hermes อะคืออะไรรู้ปะ คืออะไหล่มันเว้ย คือเนี่ยก็อะไหล่ไอกระเป๋าอายุ7ปีอะมันเงาแบบ เงาอะไรได้ขนาดเนี้ยมันดูไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย รู้สึกว่าถ้าเขาใช้อะไรเนี้ยไปทำเครื่องประดับมันก็น่าจะดีเนาะมันน่าจะเกิดรอยน้อยมาก เพราะว่า เอาจริงๆไม่ได้ใช้แบบระวังอะไรมากมาย ส่วน wear and tear ที่เกิดขึ้นจริงๆก็อาจจะเป็นที่ขอบตัวขอบเนี่ยก็อาจจะมี ลายของหนังที่มันอาจจะด้านขึ้นนิดนึง ซึ่งมันก็เป็นปกติไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Kelly Birkin ที่ขายมือสองกันเก่าๆเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าพวก stitching ที่มันเป็นริ้วอะไรเงี้ยไม่มีเลย ส่วนก้นอันเนี้ย ก็เป็นปกตินะครับ ก็เป็นแถบหนังเย็บต่อลงมา ไม่ได้มี feed อะไรเหมือนน้องลินดี้เนาะ ก็ ถือว่าเป็นกระเป๋าที่คุณภาพดีมาก เพราะว่า เดี๋ยวเอาของออกให้นะ เพราะว่าในส่วนฐานของกระเป๋าเนี่ย ไม่ได้เป็นผ้านะครับ ก็จะเป็นหนังอีกแผ่นหนึ่งเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งอย่างที่บอกพอมันเป็นหนังมันก็อาจจะมีความย้อยลงมาได้เนาะเมื่อใส่ของหนักๆอะไรแบบนี้ ซึ่ง อีกที่หนึ่งที่อยากให้สังเกตว่ากระเป๋า Hermes เนี่ยมีความพิเศษมากก็คือตัว ยาแนวของหูกระเป๋า อย่างที่บอกซื้อกระเป๋ายี่ห้ออื่นมาแป๊บเดียวส่วนที่ไปไวสุดคือตรงนี้กับขอบใช่ปะขอบที่ไปไวมันไม่ใช่แค่หนังมัน ลายหนังมันหายไปนะ มันถลอกเลยอะแต่ว่าเนี่ยกระเป๋า Hermes สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตรงนี้ไม่เป็นอะไรเลย เพราะว่าส่วนตัวใช้แบบจริงๆจังๆใช้ระวังใช้ถูลู่ถูกลางโยนไปโยนมา คล้องแขนอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเลย ซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่เป็นอะไรเรารู้สึกว่าเนี่ย7 ปีแล้วอะ แล้วพอผมซื้อมาผมก็ใช้จริงจังมากอะแล้วยังรู้สึกว่ามันยังสามารถใช้ต่อไปได้อีก 5 ปี 10 ปีเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าราคา 60,000 บาท วงเล็บมือสองที่ค่อนข้างคุ้มมาก เพราะว่าจินตนาการว่าปัจจุบันอะ60,000 บาทอะ ถ้าจะไปซื้อของใหม่อะมันแทบจะได้ใบจิ๋วมากเลยอะอย่างเช่น ยกตัวอย่างอย่างแบบ Fendi Baguette ก็แสนกว่าบาทไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยชาแนลยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยเดี๋ยวนี้ขนาดตัว mini square ผมเคยอยากได้นะวันที่ผมไปดูตัวเนี้ย 90,000 มั้งปัจจุบัน130,000ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งราคาก็จะเท่า Garden อยู่แล้ว ซึ่งอันนี้เป็นกระเป๋าที่แบบเป็น work bag จริงๆ เป็นแบบกระเป๋าที่เอาไว้ใช้งานจริง ๆ จังๆ มาก ๆ ซึ่ง แนะนำสำหรับทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยอยากให้ไปลองถือดูเพราะว่าจริง ๆ ทรงมันก็ดูเรียบร้อยดี แล้วก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเนาะข้อเสียอย่างเดียวคืออย่างที่บอกมันหนักแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ แล้วถ้าอยากได้มือสองที่ถูกไปอีกอะ Garden Party มันจะมีเป็นเวอร์ชันที่มันเป็น canvas อันเนี้ยมือสองจะถูกลงแล้วมือหนึ่งจริงๆอะ80,000กว่าบาทมั้งซึ่ง canvas มันก็กันน้ำได้อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ชอบเพราะว่า บางทีถ้าเรามองเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยเพิ่มตังค์ซื้อหนังก็อาจจะคุ้มกว่าเนอะเพราะว่าเราจะได้แบบ คุณภาพหนังของยี่ห้อ Hermes ซึ่งเป็นหนังที่แทบจะดีที่สุดในโลกแล้วจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยวงเล็บในราคาที่ขายได้ คือส่วนตัวเข้าใจว่ายี่ห้ออื่นน่ะโนว์ฮาวในการทำหนังที่ดีขนาดนี้เขามีแหละ แต่ว่าการที่เขาทำหนังที่ดีขนาดนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ cost ที่สูงขึ้น แล้วชื่อชั้นบารมีแบรนด์เขาอาจจะไม่ได้ดีเท่าบ้านเนี้ยเขาก็ไม่สามารถที่จะขายในราคานั้นได้อะ มันก็เลยน่าจะต้อง limit คุณภาพของหนังไว้ตามชื่อชั้นของแบรนด์อะไรแบบนี้ซึ่งของบ้านเนี้ยเขาจัดเต็มอยู่แล้วเพราะว่าราคาเขาก็จัดเต็มเช่นเดียวกันเนาะ ก็ ส่วนตัวรู้สึกว่าพอใจมากๆ พอใจจนขนาดที่ว่าแม่บอกว่าทำไมไม่ซื้อมาอีกใบอีกสีหนึ่งอะไรเงี้ย ก็จริงเพราะว่า อันนี้เป็นใบแรกที่เป็นกระเป๋า Hermes ใช่ปะเราก็เลยจงใจหาสีดำซึ่งจริง ๆ มันก็ดี มันก็เหมือนถือไปได้ทุกที่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอ เราเริ่มมี Hermes สีสีอะรู้สึกว่า Hermes สีสีอะมันแต่งตัวสนุกมากอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีโลโก้ตะโกนอะไรมากมาย แต่ว่าการที่มันแบบ มันมีสีสันน่ะแค่เนี้ยมันก็ ทำให้สไตล์เราอะมันชัดเจนได้มากขึ้นแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ง่ายๆสั้นๆประมาณนี้ส่วนตัวก็ถ้าให้คะแนนตัว Hermes Garden Party ก็ให้ 10 เต็ม 10 ไปเลยละกัน ยิ่งได้มาราคาที่แบบถูกกับ retail เกิน 50%อันเนี้ย ก็ดีมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆจะบอกว่ามือ2 Garden Party อ่ะไซส์ 36อ่ะมันหาค่อนข้างง่าย เดินไปที่ไหนก็อาจจะเจอก็ลองไปดูเผื่อจะเจอ ราคาที่ดีคุณภาพที่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นกระเป๋าที่ใช้งานดีมากๆใบหนึ่งครับผม ก็วันนี้พูดเร็วมากตื่นเต้น ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็น VCA สักทีหนึ่งแหละอั้นมานานเหลือเกิน ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งจริงๆที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆเนี่ยทำให้มีกำลังใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็สวัสดีครับ